สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เดินออกมาหลังบ้านตอนสิบโมงแล้วค่ะ วันนี้มีแดดนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีแดดค่ะ ฝนตกมาหลายวันแล้วเนาะ แดดแบบแจ่มๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ฝนจะมาอีกหรือเปล่าเนาะ ฝนไม่หมดสักที บีจะให้ดูว่า ใครรู้จักผักนี้บ้างนี่ งามเนาะเพื่อนๆ ลมเย็นเย็นบิดนี่บิดใช้บิดนั่งขัด บิดนั่งขัดสมาธิอย่างเงี้ย บิดนั่งขัดสมาธิอย่างนี้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นเท้าบีดไหม บีดไม่ถ่ายหน้าหรอกบีด ไม่ชอบให้ใครเห็นหน้าบีด อืม <laughs> บีดไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นบีดอ่ะเออ <laughs> โอ้ย เพื่อนๆเจ้าขาอันนี้ใครรู้ว่าเป็นผักอะไรนี่บีดปลูกเนี่ยบีดจะบอกเพื่อนๆว่าบีดใช้น้ำซาวข้าวอย่างเดียวไม่มีกระทิงดอกกระทิงแดงนะคะเพื่อนๆเจ้าขา ผงชูหลอกชูรสก็ไม่มีจ้ะ เวลาบีดจะอ่าใส่หุงข้าวเนาะ เราล้างน้ำซาวข้าวเสร็จบีดก็จะใส่กระมังแล้วก็ หิ้วกระเตงกระเตงกระเตงมาเทใส่ตรงนี้จ้ะ นี่ แล้วเขาก็ขงามงามเพื่อนๆงามแล้วบีจะบอกว่างามไม่ไม่ไม่ธรรมดานะคะ ยอดนี้ก็จะอ่อนๆแบบใบอ่อนๆเอาไปกินกับ น้ำพริกก็อร่อยดีเนาะ ผักแว่น ผักแว่นอะไรนะ <laughs> ก็ผักแว่นนั่นแหละเออโอ้เรียกว่าผักอะไร ผักแว่นพายเรืออ่อนแอนกระแท่นต้นตุมสาวๆหนุ่มๆอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนผัดเอากระจกไหนส่องยิ้มเยี่ยมมองมองนกคุ้มทอง ลองจึ๊กรู เอออันนั้นแหละ ผักแว่นพายเรืออ่อนแอนนั่นแหละ เพื่อนเคยพูดเล่นไงแล้วบีก็พูดเล่นตามเดี๋ยวบีจะพาไปดูอะไรเพื่อนๆจ๋าบีมีวิธีจะให้ดู ถุงบียังรกเหมือนกัน เพื่อนๆบีดอะบีไม่ได้ใส่ถุงมือเลยบีก็ไปใส่ถุงมือก่อนนะแป๊บหนึ่งนะบีดไม่กล้าจับแน่ๆไม่รู้ว่าตัวอะไรอยู่ในนี้เนาะ ขอไปใส่ถุงมือก่อนนะคะบีใส่ถุงมือแล้วบีดไม่มั่นใจว่าอะไรอยู่ในนี้เนาะ บีจะบอกเพื่อนๆว่าบีเห็นตั้งแต่เมื่อวานแต่บีก็มีความรู้สึกว่ามันคืออะไรแต่บีก็ไม่กล้าจับเพราะว่าบีไม่ได้เอาถุงมือออกมาเนาะ อันนี้บีเพิ่งไปดึงถุงมือออกมาเพราะว่าบีกลัวอะไรที่มันมากินกระเจียวบีเพื่อนๆมันห่อห่อเนี่ย มันมีใบห่อห่อบีว่ามันต้องมีอะไรผิดแปลกอยู่ในใบห่อห่อนี้รู้ไหม โอ้ my god เพื่อนๆจ๋า โอ้ยมีหนอนจริงๆด้วยเพื่อนๆว้ายขนลุก แม่จ๋า คิดว่าแล้วเชียวนี่ นี่ เอ้ยเพื่อนๆมีหนอนด้วย บีทำไงดีเนี่ย หนึ่งตัวแล้วจะเอาอะไรเขี่ยออกดี ไม่กล้าจับหรอกนี่เพื่อนๆบิดบิดลืมกดถ่ายกล้องเนาะตัวตะกี้นี่เออเออเออบิดจะดูว่าข้างในนี่มีอะไรว้ายเพื่อนๆจ๋า โอ้ตาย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 ตัวใหญ่เลยเพื่อนๆอ๋อ หนอนอะไรอ่ะเพื่อนเออเออบิดไม่กล้าเข้าใกล้เด้อ บิดจะเอาไม้เขี่ยเขาออกมา แมงผีเสื้ออะไรมาใส่แบบนี้โอ้ นี่ ได้สองตัวแล้วกันเพื่อนจ๋าโอ้ ขนหัวลุก บิดกลัวหนอนแบบนี้มาก อันนี้มีไหม ต้องค่อยๆแซะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็น แต่ใส่บีดนี่บีดชักตายไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวจะบอกว่าบีดเคเคตายใช่แล้ว เพราะกลัวหนอนหัวใจวาย บอกก่อนไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ที่บอกว่าบีดเคเคทำไมถึงตายโอ้มันบีดเคเคกลัวหนอนหัวใจวายตายทำไงฮะ อุ้ยดูดูดูอันนี้เพื่อนๆจ๋าอันนี้ อันนี้เขาแข็งตายค่ะนี่เลยสองตัว โอ้ยกล้องก็ไปทางหนึ่งคนก็ไปทางหนึ่ง มือก็ไปทางนึงอันนี้บีบไม่ได้ฆ่าเขานะคะบอกก่อนเขาตายของเขาเองมีอีกไหมคะ อันนี้ห่อห่อนี่ไม่เป็นที่น่าไว้วางใจนี่ โอ้ย เอ้า ทำไมนกรู้ว่า นกมากินเหรอ ทำไมนกถึงบินจังเลยบินมาตรงเนี้ย โอ้ย เนี่ย แสดงว่านกมามาเคยแอบกินตรงนี้เหรอ โอ้บิดถึงว่านกนกนกเขามาแอบกินหนอนอยู่ตรงนี้เหรอ ร้องใหญ่เลยเห็นไหมได้ยินเสียงนกไหมคะ อืม แสดงว่าตรงนี้นกมากินหนอนบ่อยแล้วเนี่ย กับใบกินหนอนอยู่ที่ใบกระเจียวเนี่ยค่ะ พอมาตรงนี้นกร้องใหญ่เลยเพื่อนดูดิอุ้ยได้ ได้หกตัวค่ะ ขยะแขยงเนาะ ดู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 จะให้ดูใบตรงนี้มีไหมคะ นี่ค่ะ ขออภัยเสียงที่รบกวนนะคะ โอเคค่ะดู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 โอ้เพื่อนเพื่อนดู ขออภัยนะคะเพื่อนเพื่อนเจ้าขา ขออภัยในเสียงที่รบกวนนะคะ โอเคนี่ดิดบิดบิดจะเอาไม้ดูนะคะอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากขออภัยจริงๆค่ะ ถ้ามีเสียงไหนที่รบกวนเข้ามาในคลิปบีดนะคะนี่ เพื่อนๆเจ้าขาบิดไปแล้วค่ะคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ